เป็นไงกันบ้างครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเราก็มาดูผลงานเมื่อวานนี้ก่อนเลยครับสำหรับคู่ระหว่างโบโลญญาครับเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์มิลาน1-1ครับรายชื่อผู้ทำประตูเมื่อคืนนี้ครับก็เป็นทางด้านของออโชริดี้ครับนาทีที่35ครับเป็นการยิงจุดโทษนะครับสำหรับฝักฝ่ายโบโลญญาเจ้าบ้านครับส่วนฝักฝ่ายของทีมเยือนอินเตอร์มิลานครับได้ประตูขึ้นนำไวเลยนะครับนาทีที่2จากมาคัตตุรามกองหน้าตัวเป้าของทีมแต่ว่าไม่สามารถนะครับรักษา3แต้มหรือคะแนนนะครับในการผ่านเข้ารอบถัดไปได้และผลร้ายนะครับคือพ่ายแพ้จุดโทษด้วยซ้ำนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนบอลของอินเตอร์มิลานงูใหญ่นะครับและก็แสดงความยินดีนะครับที่ผ่านเข้ารอบถัดไปสำหรับโบโลญญาด้วยนะครับแต่คู่นี้ครับแนวทางหยิบยกฝักฝั่งอินเตอร์มิลานเนี่ยผิดพลาดนะครับไม่เข้าเป้าแต่แนวทางของจบร่างนะครับหรือต่ำเนี่ยยังคงทำงานได้ดีอย่างต่อเนื่องขอแสดงความยินดีตรงนี้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่2ของเราค่ำคืนที่ผ่านมานะครับสำหรับพี่ๆในหมู่บ้านและก็พี่ๆที่ตามตีน้อยอยู่นะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับเสือเหลืองบุเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่สามารถเปิดบ้านกดบุเซียมึนเช่นกลัดบัตรได้2-0ครับรายชื่อผู้ทำประตูครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาก็เป็นหน้าของจูเลียนบันนะครับนาทีที่10อะไรคนนะครับเป็นหน้าของมักชิมิริอันนาทีที่90+7นะครับก็เกือบที่จะไม่รอดแล้วเชียวนะครับแต่ก็ถือว่ายังคงทำงานได้ดีนะครับและคู่สุดท้ายสำหรับเมื่อวานนี้ครับทีมยกขึ้นมานะครับเป็นคู่ระหว่างบาเลเซียครับเปิดบ้านเสมอกับบายอร์กา1-1ครับคู่นี้ครับแนวทางเนี่ยหยิบยกฝักฝั่งของบาเลเซียครับตัวนี้ไม่เข้าเป้านะครับแต่ก็ยังไม่เสียหายอะไรครับเพราะว่าแนวทางการจบร่างเนี่ยยังคงทำงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับรายชื่อผู้ทำประตูค่ำคืนที่ผ่านมาครับฝักฝั่งของบาเลเซียเจ้าบ้านก็เป็นกองหน้าตัวเป้าของทีมครับอูโกดูโรนะครับนาที52ส่วนฝั่งของทีมเยือนบายอร์กาก็ได้ประตูจากทางด้านของซามูกอสตานะครับกองกลางของทีมนาทีที่23นะครับก็ถือว่าบาเลเซียเนี่ยเกือบจะไม่รอดแล้วเชียวนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาครับแล้ววันนี้ครับหยิบยกเน้นๆเด็ดๆมาทั้งนั้นเลยนะครับคู่แรกของเราเลยครับมาดูกันเลยอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่นะครับที่เปิดหัวมาเป็นคู่ระหว่างสาริกาดงนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านต้อนรับกันของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับคู่ที่เตะกัน 1 ทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูคาดการณ์ line up 11 ผู้เล่นจริงคู่นี้กันเลยครับฝั่งของเจ้าบ้านนะครับสาริกาดงนะครับก็นำมาโดยผู้จัดการทีมเอ็ดดี้เฮานะครับวันนี้ก็มาระบบ 4-3-3 นะครับผู้จับตูก็ใช้อารอนแลมเดลนะครับเสียรับตัวหลักก็อยู่ครับเอริคอร์นะครับฟาเบียนแชร์บัลลิกเทียวนะครับแล้วก็ไมลี่นะครับสามกลางก็มีโจริงตันนะครับบูโน่กิมมอไลซันโดโตนาลีนะครับและ3ตัวรุกก็มีแอนโทนีกอร์ดอนนะครับประกอบกับเจคอบบอฟฟี่และกองหน้าตัวเป้าเป็นนิโกโชบันดอร์นะครับส่วนฝั่งของทีมเยือนนะครับก็นำมาโดยเอโซมาเรกานะครับวันนี้คุมเชลซีด้วยระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับผู้จับตัวก็ใช้โรเบิร์ตซานเชสนะครับตัวหลักแนวรับก็มีทางด้านของริชเจมโฟฟาน่าชาโรบาและก็มาร์คูกูเรยานะครับเซนเตอร์มิดฟิลด์ก็ใช้มอยเซสกาซิโดยุกับเอนโซฟอร์นันเดส3ตัวรุกก็มีทางด้านของเปโดเนโตนะครับโคพาเมอร์และก็กานาโชกองหน้าตัวเป้าใช้โจเอาเปโดนะครับโอ้โหจัดทัพมาเต็มอัตราศึกเลยต่อไปครับเราเช็คผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บหรือพร้อมใช้งานคู่นี้กันเลยครับผู้เล่นที่ไม่พร้อมใช้งานหรือมีการบาดเจ็บนะครับฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยก็มีท่านของแดนเบิร์ดนะครับชามาลรัชเชตวอเรนติโน ฟิราเมนโตนะครับ นิกโป๊ป เออร์มิลคลาฟ เคเรนทิเปียสเวนบอตแมน และก็วิลเลียมโอซูล่านะครับ ก็รายชื่อทางด้านของสเวนบอตแมนกับวิลเลียมโอซูล่าและก็คิรินทิเปียเนี่ยเจ็บมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับที่เหลือก็เป็นตัวที่เจ็บเพิ่มมาใหม่นะครับตัวหลักสำคัญทั้งนั้นเลย ส่วนฝั่งของทีมเยือนนะครับเชลซีก็มีหน้าของ มูดิกนะครับที่เขาติดโทษแบนมายาวอยู่แล้วนะครับอะไรก็เป็นนั่นของรีไวโควิลไรโอเอชูโกนะครับโรโอราเวียเอเจวาวนะครับแล้วก็เลียมดีแลบเจ็บอีกแล้วนะครับสำหรับกองหน้าตัวนี้ครับต่อไปครับเราไปเช็คผลงานหรือฟอร์มการเล่นย้อนหลังของทั้งคู่กันสักหน่อยครับฟอร์มการเล่นย้อนหลังนะครับ5นัดหลังสุดรวมด้วยกันครับดูฝั่งของเจ้าบ้านสาริกาดงก่อนเลยครับ5เกมที่ผ่านมาเขาเก็บชนะได้2เสมอ2พ่ายแพ้ไป1เกมโดยรวมแล้วถือว่าไม่ได้อยู่แย่อะไรขนาดนั้นนะครับดูเกมที่พ่ายแพ้ก่อนเลยครับก็ก่อนเกมล่าสุดนี่เองคือบุกไปพ่ายแพ้กับแมวดำซันแลนด์มา1-0ครับส่วนเกมเสมอครับก็ย้อนไปดูเลยครับเกมที่เปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ 2-2 นะครับแล้วก็ถัดไปครับเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเสมอกับห้าขายาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 2-2 นะครับส่วนเกมที่ชนะครับก็ย้อนไปก่อนเกมล่าสุดนู้นนะครับเป็นเกมที่เขาเปิดบ้านเฉือนเบอร์ลี่ได้ 2-1 และเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เขาเปิดบ้านเฉือนเจ้าส่วนน้อยได้ 2-1 นะครับส่วนฝั่งของทีมเยือนนะครับเชลซีครับ5เกมที่ผ่านมาครับรวมทุกการเขาเก็บชนะได้2พ่ายแพ้ไป2แล้วก็เสมอไป1เกมนะครับฟอร์มแย่กว่าเล็กๆนะครับเกมที่แพ้ก็ย้อนไปนู่นนะครับแพ้กับลีดยูไนเต็ด 3-1 นะครับและถัดไปครับเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแพ้กับอตาลันตา 2-1 นะครับส่วนเกมที่เสมอครับก็เล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเสมอกับบอร์นมัธ 0-0 ส่วนเกมที่ชนะครับก็ก่อนเกมล่าสุดและเกมล่าสุดนี้เองนะครับเป็นเกมที่เขาเปิดบ้านกดเอเวอร์ตันได้ 2-0 และเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เขาเล่นในคาราบาวคัพนะครับคือบุกไปถล่มคาร์ดิฟซิตี้ได้3-1ครับเดี๋ยวรวมแล้วครับอย่างที่บอกฟอร์มของสาริกาดงดูดีกว่าเล็กๆนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูเฮดทูเฮดสถิติการพบเจอกันของคู่นี้กันเลยครับเฮดทูเฮดการพบเจอกันนะครับทั้งคู่นี้ครับเคยพบเจอกันแล้วนะครับทั้งหมดทั้งสิ้น33เกมนะครับเป็นฝั่งของสาริกาดงนะครับเก็บชนะได้11นะครับเสมอกันไป6ครั้งและเป็นเชลซีครับเก็บชนะไปได้16ครั้งนะครับตัวนี้ครับเป็นเชลซีดูดีกว่าเล็กๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับ5เกมหลังสุดที่คู่ปะทะกันนะครับในฤดูกาลเกิดอะไรขึ้นบ้างครับอย่างเกมล่าสุดครับเกิดขึ้นวันที่20 ธันวาคม 2566 ครับก็2ปีที่แล้วครับเป็นเกมที่เขาเสมอกันในบ้านเชลซีนะครับในศึกคาราบาวคัพนะครับ1-1ครับถัดไปครับเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกมที่เชลซีครับเปิดบ้านเฉือนได้ 3-2 ต่อไปครับก็เป็นเชลซีครับที่เปิดบ้านเฉือนได้ 2-1 อีกแล้วครับถัดไปครับเล่นได้คาราบาวคัพนะครับเป็นเกมที่นิวคาสเซิลครับเปิดบ้านกดเชลซีได้ 2-0 และเกมล่าสุดครับก็เป็นนิวคาสเซิลนะครับที่กดเชลซีได้2-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสำหรับภาคเกมล่าสุดที่ทั้งคู่พบเจอกันนะครับเชลซีเก็บชนะได้2นิวคาสเซิลเก็บชนะได้2แล้วก็เสมอกันไป1เกมนะครับแต่ว่า2เกมหลังสุดนั้นนะครับเป็นนิวคาสเซิลที่ทำได้ดีกว่านะครับเก็บได้2เกมเลยและเล่นในบ้านด้วยเหมือนกับคืนนี้เลยนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันสักหน่อยครับอันดับตารางคะแนนครับดูฝั่งของนิวคาสเซิลก่อนเลยครับเล่นไป16เกมเก็บชนะได้6นะครับเสมอ4พ่ายแพ้ไป6เกมรุกทำได้21ประตูครับเสียไป20ประตูลูกตามตัวเสียครับบวก1ลูกมี22แต้มและตอนนี้ครับอยู่อันดับ12ของตารางคะแนนเชลซีครับลงเล่นไป16เกมเท่ากันนะครับเก็บชนะได้8เสมอไป4พ่ายแพ้ไป4นะครับทำได้27ประตูครับถือว่าทำได้ดีเกมรับเสียไปเพียง15ประตูเท่านั้นครับถือว่าเกมรับเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับลูกตามตัวเสียครับบวก12ลูกมี28แต้มต่อดีครับและอยู่อันดับ4ของตารางคะแนนครับอันดับต่างชั้นกันพอสมควรเลยนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปเช็คตลาดคู่นี้กันสักหน่อยครับตลาดคู่นะครับหยิบยกขึ้นมา1สำนักเท่านั้นนะครับเพื่อง่ายต่อการพินิจพิจารณาครับสำหรับสำนักครับไม่มีกำแพงนะครับหรืออยู่ที่เสมอนั่นเองนะครับเปิดมานะครับให้ฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยดูแข็งตึงนะครับเรทอยู่ที่ 0.88 นะครับส่วนทีมเยือนเชลซีอยู่ที่ 1.02 นะครับแต่ว่าตอนนี้ครับกลับให้เชลซีเนี่ยลงมาแข็งตึงกว่านะครับอยู่ที่ 2.83 นะครับส่วนนิวคาสเซิลไหลขึ้นไปนะครับอยู่ที่ 1.07 ตรงนี้ครับตัวนี้ก็มองง่ายนะครับมีการขยับเปลี่ยนแปลงนะครับให้เชลซีตึงกว่าแบบนี้ครับก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่เชลซีจะเก็บชัยในค่ำคืนนี้ได้แต่นะครับ1คูณ2สำนักครับเจ้าบ้านเปิดที่ 2.42 ก่อนที่จะไหลขึ้นไปเล็กน้อยอยู่ที่ 2.66 เสมอครับเปิดที่ 3.29 ก่อนที่จะไหลขึ้นไปนะครับอยู่ที่ 3.35 นะครับทีมเยือนครับเปิดที่ 2.60 นะครับก่อนที่จะไหลลงมานะครับอยู่ที่ 2.34 นะครับโดยรวมแล้วเอาจริงๆแล้วครับมองโดยรวมครับเรทเจ้าบ้านทีมเยือนและเสมอเนี่ยดูใกล้เคียงสูสีกันนะครับแตกต่างกันไม่มากไม่มายเลยนะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับตรงนี้ครับเจ้าบ้านก็เปิดมา2กว่าทีมเยือนก็เปิดมา2กว่าแบบนี้ครับและในมองตรงนี้ครับก็กลับมาดูกันที่แฮนดิแคปตรงนี้อีกทีหนึ่งครับที่จะให้นะครับเชลซีทีมเยือนแข็งตึงกว่าเล็กๆนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ดูใกล้เคียงสูสีกันนะครับแต่ว่าการพบเจอกัน2ครั้งหลังสุดเนี่ยเล่นในบ้านของนิวคาสเซิลนะครับเป็นนิวคาสเซิลที่ทำได้ดีกว่าตรงนี้ครับถึงแม้นะครับเรทฝั่งเชลซีจะดูแข็งกว่าในกำแพงที่ให้มานะครับหรือมันไม่มีก็ตามแบบนี้ครับแต่ว่า1-2เนี่ยมองว่าให้ทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสที่ค่ำคืนนี้จะออกเสมอกันมากที่สุดแล้วนะครับและคู่นะครับตีน้อยก็ขอมองและขอเลือกเชียร์ไปที่ฝั่งของเจ้าบ้านสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเล่นในบ้านโอกาสความได้เปรียบครับและฟอร์มการเล่นครับก็เหมือนที่จะกลับมาแล้วนะครับน้อยๆอยู่แบบนี้ครับถึงแม้เชลซีครับชื่อชั้นจะดูดีกว่าอันดับตารางคะแนนจะดูดีกว่าแบบนี้ครับแต่ก็เชื่อมั่นว่าเล่นในบ้านความได้เปรียบมีมากกว่านั่นเองนะครับและคิดว่าคู่นี้ครับน่าจะจบกันไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะครับน่าจะไม่เกิน3เมล็ดขึ้นไปนะครับและพี่ๆนะครับที่เป็นแฟนของสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับและแฟนของเชลซีครับคิดว่าค่ำคืนนี้ทีมรักตัวเองจะเก็บชนะได้หรือไม่นะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับถัดไปครับเรามาดูกันที่คู่ที่2ของเรากันต่อเลยครับคู่ที่2ของเราค่ำคืนนี้ครับก็อยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้ครับเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับกันของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเตะกัน4 ทุ่มตรงเดี๋ยวเราไปดูคาดการณ์ line up 11ผู้เล่นจริงคู่นี้กันเลยครับคาดการณ์ line up 11ผู้เล่นจริงครับฝั่งของเป๊ปกูเรราครับก็นำลูกทีมแมนซิตี้ครับด้วยระบบ 4-1-4-1 นะครับศัตรูก็ใช้จอร์จิดอนนารุมาครับตัวรักก็อยู่ครบครับนิโก้ไรลี่นะครับจัดโก้โกดิโอรูเบนดีอาร์ตและก็บดิอุตุเดสครับเซนเตอร์ฟิลก็ใช้นิโก้กอสเลสนะครับกองกลาง2ตัวครับก็ใช้ชนิดไลเดอร์อยู่กับเรยาชาเกลนะครับซ้ายขวาก็มีฟิลโฟเดนกับเบรนโดซินวานะครับกองหน้าตัวเป้าใช้เออริงเบลฮาแลนด์นะครับส่วนทางด้านของนูโน่นะครับก็พาลูกทีมมาด้วยระบบนะครับ 3-4-2-1 นะครับผู้จับตัวก็ใช้ไรล่าครับ3แนวรับตัวหลักนะครับก็มีทั้งของมาร์คอรูปโนสนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทางด้านของโทบิโดนะครับและตรงกลางจะเป็นทางของจูรอยนะครับกองกลาง2ตัวครับก็ใช้มังกัสซานะครับอยู่กับพอตนะครับซ้ายขวาก็มีไควอลเกอร์ปีเตอร์ครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทางของสกาดนะครับตัวเกม2ตัวก็มีลูคัสปาเกต้าอยู่กับฟอร์นันเดสนะครับและกองหน้าจุดเป้าใช้จอร์ดโบเวนนะครับก็โดยรวมแล้วครับภาพรวมของแมนซิตี้ดูดีกว่าอยู่พอสมควรเลยครับต่อไปครับเราไปเช็ครายชื่อผู้เล่นที่มีการเจ็บหรือไม่พร้อมใช้งานคู่นี้กันเลยครับรายชื่อผู้เล่นที่มีการเจ็บหรือพร้อมใช้งานครับฝั่งของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ก็มีทางของโอมามามูดครับคนนี้ไปรับใช้ชาติอีกคนหนึ่งครับเป็นทางด้านของรายัดอัดดุลลี่ครับคนนี้ก็ไปรับใช้ชาติเช่นเดียวกันถัดไปครับเป็นออสการ์บ๊อบนะครับจอห์นสโตนมาติโอโควาชิตโรดี้และก็เจอร์มี่ดูกูนะครับส่วนฝั่งของทีมเยือนครับก็มีทั้งของอารอนวาบิสก้าและก็ ปริกดีอุปนะครับก็2คนนี้ไปรับใช้ชาติเหมือนกันเลยนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปเช็คผลงานย้อนหลังของทั้งคู่กันต่อครับผลงานย้อนหลังหรือฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดรูปการของทั้งคู่ครับเราดูฝั่งของเจ้าบ้านเรือใบสีฟ้าก่อนเลยครับ5เกมที่ผ่านมาเก็บชนะได้รวดเลยนะครับก็มีบุกไปเฉือนฟูลแลม 5-4 นะครับแล้วก็เปิดบ้านถล่มซันแลนด์ได้ 3-0 แล้วก็เฉือนมาดริดในศึกยูฟ่า แชมป์เปี้ยนส์ลีกได้ 2-1 นะครับถัดไปเกมก่อนเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บุกมาถล่มคริสตัลพาเลซได้ 3-0 และเกมล่าสุดคือกดเบรนท์ฟอร์ดได้ 2-0 นะครับฟอร์มดีจัดเลยส่วนฝั่งของทีมเยือนนะครับคุณคอนะครับ5เกมที่ผ่านมาครับไม่จะเจอกับคำว่าชัยชนะเลยนะครับพ่ายแพ้ไป2เกมเสมอไป3เกมนะครับพ่ายแพ้ก็พ่ายแพ้กับลิเวอร์พูล 2-0 และเกมล่าสุดคือพ่ายแพ้กับแอสตันวิลล่า3-2ครับส่วนเกมที่เสมอครับก็เสมอกับบอร์นมัธ 2-2 แล้วก็เสมอกับแมนยู 1-1 นะครับก่อนเกมล่าสุดก็เสมอกับไบรตัน1-1ครับโดยรวมแล้วฟอร์มซิตี้ดีกว่าเหนือกว่าอย่างชัดเจนต่อไปครับดู Head to Head คู่นี้กันเฮดด้วยกันพบเจอกันครับคู่นี้พบเจอกันมาแล้ว34ครั้งนะครับซิตี้ครับเก็บชนะได้ถึง27ครั้งกันเลยเดียวครับเสมอกันไป5และเป็ดเวสต์แฮมนะครับที่เก็บชนะได้แค่2ครั้งเท่านั้นเองเปิดมาหน้าเสือนะครับซิตี้ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับเราย้อนไปดู5เกมสุดที่ทั้งคู่พบเจอกันสักหน่อยครับโดยย้อนกลับไปครับเกมก่อนหน้านู้นครับวันที่4พฤษภาคม 2566ครับเป็นเกมที่ซิตี้ครับเปิดบ้านถล่มได้ 3-0 ครับถัดไปครับเป็นเกมที่ซิตี้ถล่มได้ 1-0 นะครับในการออกมาเยือนอีกเกมนะครับเป็นเกมที่ซิตี้เล่นในบ้านครับถล่มได้ 3-1 อีกแล้วเกมนี้ครับเป็นเกมที่ซิตี้ครับออกไปเยือนและถล่มได้ 3-1 สกอร์เดิมเลยนะครับ4เกมที่ผ่านมานะครับและเกมล่าสุดก่อนที่จะโคจรมาพบเจอกันค่ำคืนนี้ครับเป็นเกมที่ซิตี้ครับเปิดบ้านถล่มได้4-1เลยเดียวครับโดยรวมนะครับซิตี้เก็บชนะได้รวดได้ขาดลอยเลยครับสกอร์เนี่ยถือว่าห่างกันเลยเดียวครับและค่ำคืนนี้ครับงานหนักก็เป็นของทางด้านของนูโน่แล้วนะครับสำหรับการคุมทัพขุนค้อนในการมาเยือนเอติฮัดสเตเดียมค่ำคืนนี้ครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปเช็คอันดับตารางคะแนนของคู่นี้กันสักหน่อยครับอันดับตารางคะแนนครับดูฝั่งเจ้าบ้านซิตี้ก่อนเลยครับเล่นไป16เกมเก็บชนะที่11เสมอไป1พ่ายแพ้ไป4เกมรุกเนี่ยโหดจัดเลยทำได้38ประตูครับเกมรับเสียไป16ประตูถือว่าค่อนข้างดีรับได้อยู่ลูกตามประตูเสียครับมากที่สุดแล้วบวก22ลูกครับมี34แต้มตามอาร์เซนอลจ่าฝูงอยู่2แต้มเท่านั้นนะครับและค่ำคืนนี้ครับมีโอกาสที่จะแซงครับก็ต้องรอให้อาร์เซนอลพลาดหรือสะดุดขาตัวเองเท่านั้นแหละครับต่อไปครับเราเช็คฝั่งของเวสต์แฮมกันบ้างครับเวสต์แฮมตอนนี้ครับพูดตามตรงว่าแย่จัดนะครับอยู่โซนพื้นที่ตกชั้นเลยนะครับอันดับ18รุ่นไปแล้ว16เกมนะครับเก็บชนะได้3เสมอ4พ่ายแพ้ไป9เลยเดียวนะครับทำได้19ประตูครับเสียไปถึง32ประตูครับโอ้โหเสียเกือบมากที่สุดแล้วครับก็เสียรองแค่เบอร์ลี่และก็วูฟแฮมตันเท่านั้นเองครับลูกตามประตูเสียครับรบ13ลูกมี13แต้มเท่านั้นเองนะครับจากการเล่นมา16เกมถือว่าแย่จัดนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ของเวสต์แฮมนะครับต่อไปครับเราไปเช็คตลาดคู่นี้กันสักหน่อยครับตลาดคู่นี้ครับหยิบยกขึ้นมา1สำนักเท่านั้นครับเพื่อเปรียบเทียบพิจารณาครับให้เข้าใจและชัดเจนสำหรับสวัสดีครับกำแพงเปิดไปที่ 2.00 หรือ 2 เมตรนั่นเองนะครับและนี้ก็คงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเจ้าบ้านครับจากเดิมเปิดไปที่ 0.95 นะครับส่วนทีมเยือนเปิดมาเท่ากันนะครับอยู่ที่ 0.95 ส่วนตอนนี้ครับไหลนะครับเจ้าบ้านไหลมาที่ 0.98 นะครับส่วนทีมเยือนไหลลงมานะครับอยู่ที่ 0.92 ตัวนี้ครับดูเรทใกล้เคียงสุดๆกันเลยนะครับจากสถิติตัวนี้ครับที่ผ่านมาเมื่อตะกูครับซิตี้เนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับชนะเนี่ยมี 2 เม็ดขึ้นไปนะครับก็มี 3-1 3-1 และก็ 4-1 ประมาณนี้เลยครับและค่ำคืนนะครับสำหรับกำแพง 2 เม็ดตรงนี้ครับคิดว่ามีโอกาสที่จะผ่านได้เช่นเดียวกันนะครับส่วน1คูณ2ตรงนี้ครับเรามาดูพร้อมกันเลยครับเจ้าบ้านครับจากเดิมเปิดไปที่ 1.19 ตอนนี้ครับไหลขึ้นไปอยู่ที่ 1.20 นะครับนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเสมอครับเปิดไปที่ 6.20 และตอนนี้ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงทีมเองครับเปิดไป 9.40 นะครับตอนนี้ไหลลงมาอยู่ที่ 9.20 นะครับตัวนี้ครับแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ 8-9 เท่าตัวกันเลยเดียวและสำนักครับมองว่าค่ำคืนนี้ซิตี้ชนะแน่นอนนะครับเรทค่อนข้างแข็งตึงกว่ากันจะจัดเลยนะครับและตัวนี้ครับถึงแม้กำแพงจะตั้งมาสูงถึง2เมตรตัวนี้ครับแต่ว่าเราอยู่ที่หน้าเสือหรือหน้างานจริงเนี่ยให้เลือกกำแพงน้อยกว่านี้ก็น่าจะดีนะครับแต่ค่ำคืนนี้กำแพง2เมตรตัวนี้ในมองของตีครับคิดว่าผ่านได้แน่นอนถึงแม้เรทจะดูใกล้เคียงสูสีกันแต่ว่าฟอร์มการพบเจอกันแล้วนะครับซิตี้โคตรดีเลยครับเมื่อพบเจอกับฝั่งของขุนคอนเวสต์แฮมนะครับวันนี้ก็มองที่ซิตี้ครับคิดว่าผ่านได้ครับและคิดว่าคุณนี้ครับจบบนนะครับมีไม่ต่ำกว่า4เม็ดแน่นอนครับ4เม็ดเนี่ยเป็นขั้นต่ำนะครับในสายตาและมองของตีน้อยครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ท้ายของเรากันต่อเลยคู่สุดท้ายของเราครับศึกสัตว์ปีกและเป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้อีกคู่หนึ่งเลยก็ว่าได้ครับต่อจากคู่ของสาริกาดงกับเชลซีครับวันนี้ครับอยู่ที่ศึกบุรีอังกฤษนะครับตอนได้ฮอสเปอร์ครับเปิดบ้านต้อนรับกับของลิเวอร์พูลหงแดงครับคู่นี้เตะกันเที่ยงคืนครึ่งนะครับดึกกว่าทุกคู่ที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ดึกจนเกินไปที่แฟนบอลของสเปอร์และแฟนบอลของลิเวอร์พูลจะพลาดการรับชมรับฟังคู่นี้ครับรับประกันว่าคู่นี้ครับห้ามพลาดเลยมันแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูคาดการณ์ line up 11ผู้จริงคู่นี้กันเลยครับคาดการณ์ line up 11ผู้จริงครับฝั่งของเจ้าบ้านก็นำมาโดยโทมัสแฟรงค์นะครับมาด้วยระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้จับตัวก็ใช้วิคาริโอนะครับตัวหลักสี่แนวรับครับก็มีนักของเดนิกสเปนนะครับมิกกี้ฟันเดอร์เฟนโรเมโลและก็เปโดปอโตนะครับส่วนเซนเตอร์ฟิลก็มีนักของเบิร์กวอลนะครับอยู่กับเบนตากู3ตัวรุกก็มีชาบี้ซิมอนเบนดอนจอห์นสันและก็บูเบตคุนดูนะครับก่อนหน้าตัวเป้าใช้โคโรมวนนี่นะครับฝั่งของอันเนอร์สล็อตครับนำลูกทีมมาด้วยระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับผู้จับตัวก็ใช้อลิสันเบเกอร์นะครับแนวรับก็มีนักของคานเนอร์เบสรีโกนาเต้เวจิลฟันไดและก็มิลอตเคิร์เคสนะครับเซนเตอร์มิดฟิลด์ครับก็มีทั้งในของไรอันกอนแบกยืนคู่กับเกิร์ติสโจนสามตัวรุกก็มีโดมินิกโซบอสไลน์ครับอเล็กซิสแมตอาเรเตอร์และก็ฟอรินเวียตกองหน้าตัวเป้าใช้ฮูโกอิกิติเก้ครับต่อไปครับเราเช็ครายชื่อผู้ที่มีการบาดเจ็บหรือพร้อมใช้งานคู่นี้กันสักหน่อยครับรายชื่อผู้ที่มีการบาดเจ็บหรือพร้อมใช้งานนะครับฝั่งเจ้าบ้านก็มีทั้งของเปเปซานะครับเดจานคูรูรอฟสกี้นะครับอิฟบิซูบ้าเคตินี่อูโดจีนะครับโคตะทาไก่ราดูตากุชินเจมมาดิซ่าและก็โดมินิกโซรันเก้ครับฝั่งทีมเยือนก็มีหน้าของโมเมดซาร่านะครับแล้วก็โจโกเมสจอห์นริโอนี่เจอร์บี้ฟิมปงสเตฟานบาเชติกวาตารุเอนโดและก็โกดี้กักโปนะครับก็แต่ตัวเดียวสำคัญทั้งนั้นเลยต่อไปครับเช็คฟอร์มการเล่นผลงานย้อนหลังของคู่กันสักหน่อยครับฟอร์มการเล่นหรือผลงานย้อนหลังของครับ5นัดหลังสุดฤดูกาลครับฝั่งของสเปอร์ครับเก็บชนะได้2พ่ายแพ้ไป2เสมอ1เกมนะครับเกมพ่ายแพ้ก็พ่ายแพ้กับฟูลแลมนะครับ2-1แล้วก็เกมล่าสุดคือพ่ายแพ้กับท็อตแนมฟอเรสต์3-0นะครับเกมที่เสมอครับก็เสมอกับนิวคาสเซิล2-2และเกมที่ชนะครับเกมที่กดเบรนท์ฟอร์ดได้2-0และก็ถล่มสลาเวอร์ปาร์คในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้3-0ครับฝั่งลิเวอร์พูลครับฟอร์มดีฟอร์มดูกระเตื้องขึ้นมาเลยครับ5เกมที่ผ่านมาไม่พ่ายแพ้กับใครเก็บแต้มได้ทุกเกมนะครับเสมอ2เกมเก็บชนะได้3เกมนะครับเกมที่เสมอก็เสมอกับเบลดัมซันแลนด์1-1และก็เสมอกับยุงทองรีดยูไนเต็ด3-3 ส่วนเกมที่ชนะครับก็กดเวสต์แฮมได้2-0นะครับและก็เฉือนอินเตอร์มิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้1-0นะครับและก็เกมล่าสุดครับคือเปิดบ้านกดนกนวลไบรตันแอนด์ฮอฟเบียนได้2-0ครับโดยรวมแล้วฟอร์มลิเวอร์พูลดูดีกว่าต่อไปครับเช็ค head to head สถิติการพบเจอกันคู่นี้กันสักหน่อยครับเฮดการพบเจอกันนะครับ35 เกมที่ผ่านมาครับสเปอร์เก็บชนะได้7เสมอไป8และเป็นลิเวอร์พูลครับเก็บชนะได้ถึง20 ครั้งด้วยกันนะครับเปิดมาต้นครับเป็นลิเวอร์พูลดูดีกว่าอย่างชัดเจนต่อไปครับเช็ค5นัดหลังสุดที่คู่พบเจอกันนะครับก็รวมด้วยการมีทั้งคาราบาวครับและก็ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเกมล่าสุดก็ย้อนไป5 พฤษภาคม 2567 ครับเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านถล่มสเปอร์ได้ 4-2 ถัดไปครับเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลครับบุกมาถล่มสเปอร์ได้ 6-3 อีกเกมนะครับเป็นเกมที่สเปอร์ครับเฉือนลิเวอร์พูลได้ 1-0 ถัดไปครับก่อนเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านถล่มสเปอร์ได้ 4-0 และเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลครับถล่มสเปอร์ได้ 5-1 กันเลยเดียวครับก่อนที่จะพบเจอกันอีกครั้งในค่ำคืนนี้ครับโดยรวม 5 เกมสุดที่พบเจอกันในลงทุกการครับลิเวอร์พูลเก็บชนะที่ 4 และแพ้สเปอร์แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับถึงแม้ฟอร์มจะไม่ดีครับแต่ดูเหมือนนะครับสเปอร์จะสู้ทางลิเวอร์พูลไม่ค่อยได้เลยนะครับต่อไปครับไปเช็คอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันสักหน่อยครับอันดับตารางคะแนนคู่นี้ครับมาดูฝั่งเจ้าบ้านก่อนเลยครับเล่นไป 16 เกมเก็บชนะได้ 6 เสมอ 4 พ่ายแพ้ไป 6 นะครับทำได้ 25 ประตูเสีย 21 ประตูครับลูกตามประตูเสียบวก 4 ลูกมี 22 แต้มต่อเลยครับและอยู่อันดับ 11 ของตารางคะแนนนะครับสำหรับสเปอร์ส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลครับเล่นไป 16 เกมเท่ากันเก็บชนะที่ 7 เสมอ 2 พ่ายแพ้ไป 6 นะครับทำได้ 26 ประตูเสีย 24 ประตูครับลูกตามประตูเสียบวก 2 ลูกมี 26 แต้มนะครับตอนนี้ก็นำฝั่งของสเปอร์เนี่ยอยู่ 4 แต้มด้วยกันและอยู่อันดับ 7 ของตารางคะแนนครับพูดตามตรงว่าคู่นี้ครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือสเปอร์ก็ตามนะครับเริ่มต้นมาฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับต้องยอมรับแบบนี้แต่ช่วงพักหลังเนี่ยเหมือนสเปอร์เนี่ยจะค่อนข้างที่จะเป๋หนักกว่าลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลเนี่ยเหมือนจะกลับมาได้แล้วนะครับเพราะว่า5นัดหลังสุดที่ผ่านมาไม่พ่ายแพ้กับใครเก็บแต้มได้ทุกเกมนะครับส่วนสเปอร์ครับสดๆร้อนๆเลยเพิ่งพ่ายแพ้มาตรงนี้ครับแต่ว่าคู่นี้ครับถือว่าเป็นคู่หลักคู่สำคัญของตีน้อยเลยครับที่ยกขึ้นมาค่ำคืนนี้และบทสรุปคู่นี้ครับจะอยู่ที่หมู่บ้านของตีน้อยเท่านั้นเลยนะครับท่านไหนนะครับที่เป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลหรือเป็นแฟนบอลของสเปอร์นะครับก็สามารถ TN88 นะครับมีแอดนำมาหาตีน้อยมาพูดคุยมาเอาบทสรุปนะครับหรือมาแลกเปลี่ยนทัศนะความคิดเกี่ยวกับฟุตบอลได้เลยนะครับและก็ขอฝากอีกสักหนึ่งอย่างนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่ไม่อยากพลาดนะครับรับชมถ่ายทอดสดฟุตบอลนะครับทุกแมตช์นะครับก็สามารถ TN88 นะครับมาหาตีน้อยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะค่ำคืนนะครับมีบิ๊กแมตช์2คู่แบบนี้ครับคู่หัวค่ำกับคู่ช่วงเที่ยงคืนแบบนี้ครับถ้าไม่อยากพลาดนะครับยังไม่มีช่องทางไหนนะครับที่รับชมสามารถ TN88 มาหาตีน้อยได้เลยนะครับแล้วแฟนบอลของลิเวอร์พูลและแฟนบอลของสเปอร์ทุกท่านนะครับคิดว่าทีมรักของตัวเองนะครับจะเก็บชนะหรือ3แต้มค่ำคืนนี้ได้หรือไม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพูดคุยแลกเปลี่ยนแนวความคิดที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับพรุ่งนี้ครับตี๋จะยกคู่ไหนนะครับขึ้นมาวิเคราะห์เจาะลึกแบบวันนี้บ้างก็ห้ามพลาดสามารถติดตามรับชมรับฟังกันที่หน้าช่องของตีน้อยได้เลยนะครับพรุ่งนี้ก็มาพบมาเจอกันใหม่ครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วตีน้อยก็ลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ